ณร้านบะหมี่เกี๊ยวของโจโฉ เกิดเหตุการณ์เด็กเสิร์ฟและพ่อครัว ดูดม้าต่อหน้าลูกค้า
อะไรกันก็บอกว่าเขาดูดมาไม่แบ่งกูเลยแสบ
ไม่ตายสิ จับฉันมาทำไมกันล่ะเนี่ย <laughs> ก็เพราะว่าแกดูดม้าต่อหน้าลูกค้ายังไงล่ะ
โอ้ย อย่าขยำนะ
อืมจะฆ่ากูเลยหรือไง ขอบใจมากนะไอ้บอที่จับมันมาให้ฉัน
เท่าแกถ้าเกิดคุณไม่ปล่อยผมไปฟังเอาไว้นะผมจะไปเผาบ้านแม่ยายคุณเล่นๆเมียคุณ
พูดเฮียอะไรของมันเนี่ย
เช่นนั้นถ้าไม่อยากให้เมียและแม่ยายคุณตายคุณก็ให้อภัยผมและปล่อยผมและดูดม้ากับผมเถอะ
หุบปากซะไอ้โง่ลิโป้ไอ้ลูกโง่ถ้าพูดแบบนี้กูก็ชิบหายไปด้วยสิวะ พูดอะไรให้มันมีเหตุผลกว่านี้หน่อยได้ไหม
มึงก็พูดเองสิวะคุณพ่อ
โอ้ยเชี่ยปวดหัว เอาละไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลาย กระทืบลิโป้มัน
เจ้ยเอ้ยคุณโจโฉทำไมคุณทำเรื่องงงๆแบบนี้กูบอกอุตส่าห์ให้มึงดูดม้ากูหน่อยโถ่เอ้ย
เฮ้ยไอ้ขี้แอก
กูต้องแอคหน่อยกูเป็นพระเอก
ถ้าเกิดเจ้าลิโป้มันชวนมึงดูดม้าอีกมึงจะดูดไหม
ไม่เล่นม้าครับเท่าแก่เล่นกัญชาอย่างเดียวครับ
โอ้ยเชี่ยมีแต่ขี้ยาวะ
หน่อยหนีปวดขี้ชิบหาย จะกระทืบผมก็รีบกระทืบเลยเท่าแก่ผมหิวตีนว่ะ
ฉันไม่กระทืบแกหรอก
อะจุ้ย
ฉันอยู่ห้องหนึ่งสามสามเก้าทับแปด ตอนเลิกงานมาหาฉันด้วย ฉันจะสั่งสอนแกเอง
เจ็ดโดเท่าแก่จะล้อตูด